มาให้ดูวิว <laughs> ตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะ อัน นี่ก็4 ทุ่มกว่าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง4 ทุ่มกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ4 ทุ่มกว่าก็เลยถ่ายอัน ให้พี่ให้น้องเบิ่งรอบๆเนาะค่ะเนาะ ข้างโรงแรมค่ะ
Put the water back.
บรรยากาศ ค่ำคืน ฝนก็ตกอยู่เด้พี่น้อง ฝนก็รินอยู่พอส่ำหนึ่ง แต่ก็ อันเริ่มสิ ซางๆออกแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มสิซางๆออก
I'm gonna die.
ยายโมก็เลยเอาคลิปสั้นๆมาให้พี่น้องเบิ่งน่ะค่ะ อันแสงไฟยามมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่อัน สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะยามมื้อคืนคัน เรือนเราอยู่อันทางอัน เนินๆสูงๆเนาะค่ะเนาะก็สิแนมไปก็สิโล่งโจ้งแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะยายโมก็เลยอยากมาอยู่แบบในสถานที่แบบว่าอยู่ทางเขาเขาแหน่จั่งซี้อยู่ทางเนินๆแหน่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แนมไปไสก็เห็นไฟหยังสว่างแจ้งยามมื้อคืนจั่งซี้ นั่นล่ะก็เลยเอามาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ล่ะค่ะก็อย่าลืมกดอัน ติดตามกด Subscribe ให้ยายโมแหน่เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจยายโมแหน่ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
Oh, the computer.